17 เส้นทางสู่การเป็นนายสิบทุกเหล่าทัพ วุฒิม.3 ก็สามารถเป็นได้ อายุ 35 ปีก็ยังมีโอกาส ทำยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SKK Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 17 เส้นทางสู่การเป็นนายสิบทุกเหล่าทัพนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าแต่ละเหล่าทัพเนี่ยมียศอะไรเรียกว่ายังไงเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก่อนนะครับ เริ่มกันที่อันแรก กองทัพบกเรียกสิบตรีหรือหมู่ กองทัพอากาศเรียกจ่าอากาศตรีหรือจ่า กองทัพเรือเรียกจ่าตรีหรือจ่า ตำรวจเรียกสิบตำรวจตรีหรือหมู่นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าระดับชั้นประทวนนะครับ แต่ก็จะมีอีกยศหนึ่งที่น้องๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็น หรือบางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคือตำแหน่งอะไร ยศอะไร บางคนผ่านมาแล้วก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าคือยศอะไร มาสำหรับยศนี้นะครับ เรียกกันย่อๆว่าหูกระทะนะครับ ส่วนชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการของยศนี้ก็คือ ข้าราชการกลาโหมพลเรือนต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตร แล้วมันคืออะไร มาจากไหน สำหรับยศนี้นั้นมาจากการที่บุคคลพลเรือน ก็คือน้องๆที่ไม่ได้เรียนรด.ไม่ได้เป็นทหารกองประจำการ หรือว่าจับได้ใบดำ ก็คือไม่เคยผ่านหลักสูตรการฝึกหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับทางทหารมาเลย แล้วทำการสอบประเภทบุคคลพลเรือนเข้ามา เมื่อได้รับการเรียกบรรจุ จะได้บรรจุเป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนก่อน เมื่อบรรจุเข้าทำงานแล้ว ก็จะถูกส่งไปฝึกตามหน่วยต่างๆ เพื่อเปลี่ยนจากบุคคลพลเรือนให้กลายมาเป็นทหารอาชีพ เดือนครึ่ง 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี แล้วแต่หน่วยครับ และเมื่อฝึกเสร็จก็จะมีการทำเรื่องขอแต่งตั้งยศให้กับน้องๆ เมื่อได้รับแต่งตั้งก็จะได้รับยศ10 ตรี จ่าอากาศตรี จ่าตรี หรือ10ตำรวจตรี แล้วแต่เหล่าทัพที่สังกัดนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เรียนจบรด.หรือผ่านการเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนเนี่ย เมื่อได้บรรจุจะสามารถแต่งตั้งยศ10 ตรีตามแต่ละเหล่าได้เลย ตั้งแต่วันแรกที่บรรจุ ทีนี้ก็อาจจะมีน้องๆสงสัยว่า อ้าว แบบนี้หูกระทะก็เสียเปรียบนะสิ เพราะกว่าจะฝึกกว่าจะได้ติดยศ ยศจะทันเพื่อนไหม ตอบตรงนี้เลยนะครับว่าทันแน่นอนครับ เพราะระบบครองยศจะนับวันครองยศตั้งแต่วันที่ที่ลงในคำสั่งบรรจุเลยนะครับ เพียงแต่ช่วงแรกๆ เราอาจจะได้ติดยศ10 ตรีช้ากว่าเพื่อนๆที่บรรจุพร้อมกันเท่านั้นเองนะครับ เพราะกว่าน้องๆบางคนจะฝึกเสร็จกว่าจะเดินเรื่องกับสัสดีแต่ละจังหวัดของน้องๆ กว่าเรื่องจะส่งกลับมาที่หน่วยบรรจุนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เครื่องหมายหูกระทะบางทีก็เป็นเหมือนการพรางยศเลยนะครับ เพราะบางคนยศจริงๆ อาจจะครบวาระถึง10โทหรือจ่าโทแล้ว ถ้าเทียบกับเพื่อนที่บรรจุพร้อมกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็จะไปทันการติดยศพร้อมกันกับเพื่อนๆที่ยศ10เอกจ่าอากาศเอกจ่าเอกแน่นอนครับ ทันกันแน่นอน เอาละครับ พูดมาเยอะแล้วทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับกับ 17 เส้นทางสู่การเป็นนายสิบทุกเหล่าทัพนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง คลิปนี้จะมีเฉพาะเส้นทางสู่ระดับชั้นประทวนเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับชั้นประทวนเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ทำในส่วนของเส้นทางสู่นายร้อยทุกเส้นทางนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละผมจะอธิบายไปทีละอันก่อนนะครับ แล้วจะทำเป็นภาพสรุปให้ในตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อมูลทั้งหมดต่อไปนี้คืออ้างอิงมาจากปี 62 63 แล้วก็ 64 นะครับ ซึ่งข้อมูลบางส่วนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ให้น้องๆดูประกาศรับสมัครของแต่ละหน่วยอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับมาเริ่มกันเลยครับ เส้นทางที่ 1 โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ภาคปกติ ย้ำนะครับว่าภาคปกติ ส่วนภาคสมทบเนี่ยจบมาจะไม่ได้ติดยศนะครับ รับเพศชายวุฒิม.3 หรือเทียบเท่า อายุ 15-18 ปี เกรดเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป เรียน 3 ปีได้วุฒิปวช จบมาได้ยศ 10 ตรีจ่าอากาศตรีจ่าตรี แล้วแต่เหล่าที่น้องๆได้บรรจุนะครับ เส้นทางที่ 2 โรงเรียนดุริยางค์ทหารทั้ง 3 เหล่าทัพ ไม่ว่าจะเป็นบก เรือ หรืออากาศ รับทั้งชายและหญิงนะครับ วุฒิม.3 หรือเทียบเท่า อายุ 15-18 ปี เกรดเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรี แต่ละชนิดตามที่แต่ละเหล่ากำหนดเลยนะครับ เรียน 3 ปีจบมาได้ยศ 10 ตรีจ่าอากาศตรีจ่าตรีตามแต่ละเหล่าทัพนะครับ มาต่อกันสำหรับน้องๆที่จบม.6 สายวิทย์คณิตนะครับ เส้นทางที่ 3 นะครับ นายสิบแผนที่เพศชายม.6 สายวิทย์คณิตนะครับ อายุ 18-20 ปี เรียน 2 ปีได้วุฒิปวสนะครับ ตรงนี้ที่ 1 รุ่นมีโควต้าไปเตรียมทหารด้วยนะครับ จบมาจะได้ยศ 10 ตรีแล้วก็จ่าอากาศตรีนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ ตรงไหนที่ผมบอกว่ามีโควต้าไปเตรียมทหารนะครับ ให้น้องๆเข้าใจตรงกันไว้ได้เลยว่า โควต้าไปเตรียมทหารเนี่ยคือ 1-2% จากนักเรียนทั้งหมดเท่านั้นนะครับ เอาล่ะมาต่อกันในส่วนของน้องๆที่จบม.6 กศน.ปวช หรือเทียบเท่านะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะไปต่อกันในเส้นทางที่ 4 ก็คือผู้ช่วยพยาบาลทั้งตำรวจแล้วก็ของเหล่าทัพนะครับ รับเพศชายหญิงม.6 หรือเทียบเท่าอายุ 16-18 ปีขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับหลักสูตร บางเหล่าบางหลักสูตรรับถึงอายุ 30-40 เลยก็มีนะครับ มีทั้งเรียนแบบทุนส่วนตัวและทุนรัฐบาล ถ้าทุนรัฐบาลเนี่ยก็คือจะมีโควต้าไปวิทยาลัยพยาบาลด้วยนะครับ จากข้อมูลที่หามาถ้าคนที่ใช้ทุนรัฐบาลจบมาแล้วจะได้บรรจุติดยศ 10 ตรี ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ ยังมีอยู่ไหมนะครับ แต่ โดยมากจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยปีหลังๆเนี่ยจะรับเป็นทุนส่วนตัวซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเปิดสอบให้บรรจุแข่งขันกันเพื่อบรรจุติดยศ10 ตรีนะครับแล้วก็จะมีการกำหนดอายุสำหรับผู้ที่จะสอบติดยศไว้นะครับ น่าจะไม่เกินอายุ 30 หรือ 35 ปีนะครับ ตรงนี้ถ้าน้องๆสนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่วยงานดูนะครับเพราะพี่ก็มีข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ เส้นทางต่อไปเส้นทางที่ 5 นักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เพศชายอายุ 18 ถึง 22 วุฒิม.6 กศน ปวช หรือเทียบเท่า อายุไม่เกิน 24 ปีนะครับสำหรับทหารกองประจำการ กองหนุนประเภทที่ 1 อาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับ ตรงนี้จะฝึก 1 ปี 6 เดือน มีโควต้าไปเตรียมทหารเช่นกันนะครับ จบมาได้ยศ 10 ตรีครับ ต่อไปเส้นทางที่ 6 ครับ นักเรียนจ่าอากาศ เพศชาย อายุ 18-20 ปี วุฒิม.6 กศน ปวช หรือเทียบเท่านะครับ อายุไม่เกิน 24 ปีสำหรับทหารกองประจำการกองหนุนประเภทหนึ่งอาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับ ตรงนี้จะฝึก 2 ปีครับ มีโควต้าไปเตรียมทหารเช่นกันนะครับ จบมาได้ยศจ่าอากาศตรีนะครับ เส้นทางที่ 7 นักเรียนจ่าทหารเรือ เพศชายอายุ 18-20 ปีนะครับ วุฒิม.6 กศน ปวช หรือเทียบเท่า แล้วก็อายุไม่เกิน 24 ปีสำหรับทหารกองประจำการนะครับ กองหนุนประเภทที่ 1 อาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับ ตรงนี้ฝึก 2 ปีมีโควต้าไปเตรียมทหารเช่นกันนะครับ จบมาได้ยศจ่าตรีครับ เส้นทางที่ 8 นายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับ วุฒิม.6 กศน ปวช หรือเทียบเท่า อายุ 18 ถึง 27 ปีนะครับ ฝึก 1 ปี 6 เดือนนะครับ จบมาจะได้ยศ 10 ตำรวจตรีนะครับ ก็ถ้าช่วงอายุยังกว้างไม่พอนะครับ ก็ไปต่อที่ เส้นทางที่ 9 ครับ นายสิบตำรวจสายอำนวยการและเทคนิคนะครับ จะใช้เป็นวุฒิม.6 กศน ปวช หรือเทียบเท่าอายุ 18 ถึง 35 ปีนะครับ จากข้อมูลที่หามาตรงนี้จะฝึกประมาณ 3 เดือนนะครับ จบมาจะได้ยศ 10 ตำรวจตรีนะครับ เส้นทางที่ 10 สอบประเภทบุคคลพลเรือนทุกเหล่าทัพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัพบก ทัพเรืออากาศตำรวจ หรือว่ากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ แล้วก็ อายุ 18 ถึง 30 ปีม.6 กศน ปวช หรือเทียบเท่านะครับจำนวนที่เปิดแล้วก็ตำแหน่งและสาขาแต่ละปีแต่ละเหล่าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูกันเป็นปีๆไปนะครับตรงนี้บรรจุจะได้ยศ 10 ตรีตามแต่ละเหล่านะครับ ต่อไปนะครับเส้นทางที่ 11 นะครับ เรียนต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือว่าปวส แล้วมาสอบประเภทบุคคลพลเรือน ก็คือในเส้นทางก่อนหน้านี้ เราเรียนปวสเพื่อไปสอบ ช่วงอายุก็คือ 18 ถึง 30 ปีนะครับ วุฒิปวส จะเปิดรับเฉพาะบางสาขาเท่านั้นนะครับ และไม่สามารถนำวุฒิปวส ไปสอบในตำแหน่งวุฒิปวช ได้นะครับ เช่นน้องๆที่มีวุฒิปวส คอมพิวเตอร์ จะไม่สามารถ นำไปสอบในตำแหน่งที่เปิดรับวุฒิปวช คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถสอบได้นะครับ ข้อดีของตำแหน่งที่ใช้วุฒิปวสนะครับก็คือยศจะไปไวกว่าปวช 1 ปีครับ และเงินเดือนจะสูงกว่าด้วยนะครับ เส้นทางที่ 12 ครับ ถ้าสอบบุคคลพลเรือนหรือเรียกว่า บุคคลภายนอกบุคคลทั่วไปก็ได้นะครับ ถ้ามันยากเกินไปนะครับแนะนำให้สอบเป็นพนักงานราชการก่อนนะครับ พนักงานราชการเนี่ยคือจะไม่มียศนะครับคู่แข่งก็จะเหลือน้อยลงหลัก10ถึงหลักร้อย ถ้าจะมาใช้เส้นทางนี้นะครับแนะนำที่อายุ 18 ถึง 27 ปีเท่านั้นนะครับเพราะว่าปลายทางของเส้นทางนี้ บางตำแหน่งก็คือจะมีเปิดให้สอบแข่งกันเอง เฉพาะพนักงานราชการที่อายุงานครบ 2 ปีเพื่อสอบบรรจุนะครับเป็นข้าราชการชั้นประทวนที่อายุไม่เกิน 30 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฟล์ประกาศรับสมัครของกองทัพอากาศนะครับ คุณสมบัติหลักก็คืออายุงานครบ 2 ปี ส่วนในช่วงที่เป็นพนักงานราชการอยู่นะอายุไม่ถึงเราก็สามารถไปสอบรวมกับบุคคลพลเรือนในเส้นทางก่อนหน้านี้ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงแนะนำที่ช่วงอายุ 18 ถึง 27 ปีเท่านั้นนะครับเพราะว่า เมื่อเรารออายุงาน 2 ปีเนี่ยเราก็จะอายุประมาณ 29-30 ซึ่งเราจะสามารถสอบได้อีกเพียงแค่ครั้งหรือ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเราเตรียมตัวได้ไวเราก็จะมีโอกาสสอบได้อีกหลายครั้งเลยนะครับเส้นทางต่อไปสำหรับทหารกองประจำการอาสาสมัครทหารพรานพลอาสาสมัครประจำการแล้วก็กองหนุนประเภทที่1นะครับตรงนี้เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคำว่ากองหนุนประเภทที่1ก่อนนะครับก็คือผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารตั้งแต่ชั้นปีที่3ขึ้นไปนะครับหรือเคยเป็นทหารกองประจำการจนครบกำหนดและได้ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่1หรืออยู่ระหว่างขึ้นทะเบียนกองประจำการและนำปลดนะครับ เส้นทางนี้บางคนที่มีวุฒิม.3 ก็ยังพอมีสิทธิ์นะครับมาดูกันต่อนะครับเส้นทางที่13นะครับ นักเรียนนายสิบทหารบกนะครับใช้วุฒิม.6 หรือเทียบเท่านะครับอายุไม่เกิน24 ปีนะครับสำหรับ ทหารกองประจำการกองหนุนประเภทที่1อาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับตรงนี้ฝึก1ปี6เดือนนะครับจบมาได้ยศ10 ตรีนะครับตรงนี้มีโควต้าไปเตรียมทหารด้วยนะครับน้องๆอาจจะเคยได้ยินข่าวจากที่ต่างๆนะครับว่ามีจากพลทหารไปสู่นายร้อยก็ด้วยเส้นทางนี้แหละครับ เส้นทางที่ 14 นักเรียนนายสิบเหล่าราบม.6 หรือเทียบเท่าอายุไม่เกิน 24 ปีนะครับเป็นทหารกองประจำการหรือกองหนุนประเภทที่ 1 อาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับฝึก 1 ปีจบมาได้ยศ10 ตรีเหล่าราบนะครับ เส้นทางที่ 15 สอบบรรจุตามเหล่าต่างๆนะครับ หรือเรียกว่านายสิบกองหนุนทั่วไปจะใช้วุฒิม.6 หรือเทียบเท่านะครับ ช่วงอายุขึ้นอยู่กับเหล่าที่เปิดสอบด้วยนะครับ ก็คือคุณสมบัติหลักก็เป็นทหารกองประจำการกองหนุนประเภทที่ 1 อาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับ สอบตามเหล่าต่างๆเลยนะครับ ที่เปิดรับเช่น ศูนย์ทหารปืนใหญ่ ศูนย์ทหารสื่อสาร หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเส้นทางที่ 16 นายทหารประทวนสายงานสัสดีครับ อายุ 18 ปี วุฒิม.6 หรือเทียบเท่านะครับ เป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 ก็คือสำเร็จการฝึกวิทยาทหารตั้งแต่ชั้นปีที่ 3 ขึ้นไป หรือเคยเป็นทหารกองประจำการจนครบกำหนด และได้ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 หรืออยู่ระหว่างขึ้นทะเบียนกองประจำการและนำปลดนะครับ เส้นทางที่ 17 สำหรับผู้ที่มีวุฒิม.3 นะครับ น่าจะเป็นโอกาสเดียวของท่านแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ กับโควต้าทหารกองประจำการสมัครใจอยู่ต่อ ก็คือเป็นทหารกองประจำการกองหนุนประเภทที่ 1 อาสาสมัครทหารพรานพลอาสาประจำการนะครับ ตรงนี้จะเปิดรับแค่บางตำแหน่งนะครับ ช่วงอายุขึ้นอยู่กับเหล่าที่เปิดสอบนะครับ บางเหล่าก็อาจจะเปิดถึง 27 28 บางเหล่าก็เปิดถึง 30 35 อะไรอย่างนี้ครับ ก็ต้องดูเป็นเหล่าๆนะครับ ก็คือสอบตามเหล่าต่างๆที่เปิดรับเลยนะครับ ที่เห็นรับที่มีข้อมูลตอนนี้ก็คือมีศูนย์การทหารม้านะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่เว็บศูนย์การทหารม้านะครับ แล้วก็ในปีถัดๆไปก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดหรือเปล่านะครับ ทางที่ดีแนะนำให้น้องๆหรือเพื่อนๆนะครับ ไปศึกษาต่อให้จบในระดับม.6 กศน.หรือเทียบเท่านะครับ เพราะว่าจะได้เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองในการสอบได้มากขึ้นนะครับ กว้างมากขึ้นนะครับ เอาละครับก็ครบทั้ง 17 เส้นทางแล้วนะครับ และผมก็ได้ทำเป็นภาพสรุปกว้างๆให้ตามนี้นะครับม.3 อายุ 15-18 ปีนะครับ ก็คือไปได้ 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือ 1. ช่างฝีมือทหารและดุริยางค์ทหารนะครับ ต่อมานะครับน้องๆที่พลาดจากตรงนั้นมา ก็อาจจะเรียนสายม.6 วิทย์คณิตนะครับ ก็คือไปได้ 2 ทางนะครับ ก็คือนายสิบแผนที่และผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้เรียนวิทย์คณิตนะครับ อาจจะไปเรียนกศน.หรือปวช.ตามสายต่างๆนะครับก็จะมีอีก 7 เส้นทางให้เลือกนะครับ ก็คือเส้นทางนักเรียนนายสิบ นักเรียนจ่าอากาศ นักเรียนจ่าทหารเรือ นายสิบตำรวจนะครับ ทั้งสายปราบปรามสายอำนวยการ แล้วก็มีสอบบุคคลภายนอกตามเหล่าทัพต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสาขาที่เปิดเลยนะครับ แต่ละปีก็เปิดไม่เหมือนกันนะครับ บางปีสาขาที่น้องเรียนมาอาจจะไม่เปิดก็ได้นะครับ ต้องไปศึกษาระเบียบดูนะครับว่า ตำแหน่งไหนสาขาไหนเปิดรับเยอะนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นสอบพนักงานราชการ แล้วก็สอบบรรจุนะครับเส้นทางนี้ก็ ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าอายุเยอะนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็เป็นน้องๆที่เรียนต่อปวสนะครับ เส้นทางก็คือการสอบบุคคลภายนอกนะครับ ก็คือตำแหน่งเฉพาะตำแหน่งที่เปิดรับวุฒิปวสเท่านั้นนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะน้อยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับทหารกองประจำการทหารกองหนุนประเภทที่1นะครับอาสาสมัครทหารพรานพลอาสาสมัครนะครับ ก็คือจะไปได้ 5 เส้นทางนะครับ ก็คือจะเป็นนักเรียนนายสิบ นักเรียนนายสิบเหล่าราบ นายสิบกองหนุนทั่วไปนายสิบสัสดี หรือถ้าเป็นวุฒิม.3 ก็จะมีโควต้าทหารกองประจำการสมัครใจอยู่ต่อนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจ ถ้าอยากรับราชการเป็นนายสิบทุกเหล่าทัพนะครับถ้าผิดพลาดหรือ ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดตรงไหนหรือใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยตรงไหนยังไง สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ตรงไหนผมสามารถตอบได้ ผมจะหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะครับ เผื่อว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขาได้เห็นหนทางแล้วก็โอกาสที่มากขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย